คือเวลาเราปักกับมันบ่บางเทื่อมันก็บ่พอดีกัน บังคับมันลงนะบัดนี้บัดยาม
มันก็บ่ได้เป็นหยังเดะล่ะ
บ่บัดนี้บัดยามถอดก็สิดึงนะดึงมันดึงเดี๋ยวก็งัดงัดเข้าแล้วก็ดึงออก
รู้ไหมทำไมมันถึงละลายแบบนี้เพราะความร้อนของมันไงกับไอ้นั่นมันแรง
ยังไงล่ะ
หม้อต้มกานั่นน่ะ แล้วบัดนี้ประกอบกับเจ้าของน่ะไปเสียบเสียบมันเสียบบ่แน่นบัดนี้มันก็สิสปาร์ก
มีตัวหนึ่งตัวพัดลมน้อยล่ะที่มันบ่แน่น
ปลั๊กน้อยไงอันนั้น
มันแตกดูๆน่ะแป๊กๆๆๆเพราะมันบ่ลงมันหลวม
เออ กาน้ำร้อนกว่าตัวนึงน้ำ
ปลั๊กประเทศไทยเฮาเนี่ยควรจะใช้ปลั๊กแบบนี้แน่นหนาดีที่สุดเป็นขาแบบเนี้ย
อ๋อเห็นสามตัวเวลาที่เขาต่ออันไฟประดับนี่บ่
ถ้าไอ้พวกขา อะไรนะไอ้
สามเหลี่ยมสามพาน
ที่มันเป็นขาพลาสติกแล้วก็ที่มีหัว
อ่า
เป็นทองเหลืองเท่านั้นพวกนี้จะไม่ค่อย แน่นหนา มันเฮ็ดให้ปลั๊กมีปัญหา เนี่ย เห็นบ่ คันเว้าฮอดแม่นโลด ปลั๊กแบบเนี้ย
ย่างไหม
เออไม่หันละ
ตัวเนี้ย
ไม่ตัวพลาสติกนั่นแหละ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะใช้
คนช็อตแล้วมันสิฮ้อนหันเนี่ย
คือไฟมันเข้าบ่เต็มสปาร์ก
คือกินบ่เป็นแต่แซ่บเลยดิ
มันหลายรอบแหม
เปิดอีกเปิดอีกกินรส
นะ
มันหลายรอบเลยพ่อ
มันหลายรอบแล้ว
บ่หันก็รอบหนึงบัดนี้เพิ่นมีหมู่กินดอกก็รู้ว่าเป็นหมู่เพิ่นอีกเพิ่น
อันนี้ค่อยตัก กินแต่บักอือเด้อนี่
<laughs>
คือจังเที่ยวชวนชิมนี่แหม ชิมอยู่หลายก็ เป็น
ย่างไปมาหัน <coughs> ชิมเอ็มร้อย
แบบ
ชิมมันอิหยังกันล่ะ ขนมอิหยังกันล่ะ มื้อนี้มาทั้งสองเลยมื้อนี้
มันบาบอ
เอ็มร้อยก็มา
ปลั๊กมันไม่ได้เป็นอะไร
อืมน็อตมันแค่หลุดเนี่ย
บ่แป้นมัน
กระชากไหลจนน็อตหลุด
แป้นมันนั่น เบี้ยวซื่อๆมันได้กินก็เลยบ่แน่ใจว่า
เนี่ยตัวนี้แหละตัวเจ้าปัญหาเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตรงนี้ถ้าตรงนี้ spark มันก็ไปกันหมด ยากกูอีกแล้วนี่
ตัดต่อไหมบ่
ทิมก็
กินสูก็เอามาปั๊บแล้วคุณบ่รู้เรื่องหยังเนาะ
หัดได้ไหม
มันต้องว่ามีความสามารถหลายก็
หัดเป็นสร้างได้ไหม
สร้างมั่งได้อยู่ สร้างมั่งถนัดอยู่ คันประกอบเข้าของระบบได้
ไปเรียนได้ไหมช่องงอ
อย่างนั้นเนี่ย โอ้ยแทนที่สิถามเนาะว่าแม่นหยังเขาก็ตอบบ่อยู่
ออกไปก่อนเนาะ
บ่ว่าจั่งไงว่าชายงง
ซองออย่างซองอซักแงก
ยิ่งดึกยิ่งจะหนาว
แอดมินช่วงนี้เป็นใบ้ค่ะบ่ค่อยเว้า
มันก็ยัง อากาศมันสวนให้ห่มนอนห่มผ้าห่ม
อยู่ในรถมันอุ่นอุ่น ลงมานี่หนาว
เอาสร้างบ่เนาะลมบ่เข้าเนาะ
ลงมา
ก็ลองยามร้อนอยู่บางแน่ล่ะเขาอยู่ได้
<laughs> ลงมานี่สั่นเลย
โดน
ยามร้อนแม่คันอยู่ได้รถ
เบิ่งเดือน3เดือน4เดือนเนี่ย
ยามนี้มันพอดียามนี่ ในรถ
เนาะส่วน
หลับสบายพร้อมเลย
ยังก็อยู่บึงกาฬหรืออยู่แต่ก่อนยิงกันมื้อนี้
หืม ผู้ใดยิงกัน
การยิงกันอีกแล้วมื้อนี้
การเมืองอีกติ
บึงกาฬ
อยู่บึงกาฬบ่
กราดยิง
ได้แต่ละคน
การยิงตาย3แล้วก็มายิงเจ้าของตายเป็น4
ว่าแม่นนั่นเมียมีชู้ติจ้ะ
จังว่า
มันก็มีแต่เรื่องเดียวนั่นแหละมนุษย์เรา
เนี่ยนั่นล่ะคันว่าไทยบัด
จักสิไปเงินไปห่วงกันเฮ็ดหยัง
สองตัว
ถ้าอยู่กันไม่ได้ก็เลิกกันไปทำตัวบ่ดีก็ปล่อยไปนั่นตั่ว
เมื่อยเลย
มีแต่ท่านเด้ออยู่บ้านกันข้อยบอกเลยข้อยบอกลูกบอกเมียว่า คันมันอยู่กันบ่ได้ก็คือไปกันดีๆอย่าฆ่าอย่าแกล้งกัน คนเราเกิดมาทุกคนแสวงหาความสุข
มันขึ้นขั้นไหนบ้างต้องนึงว่าฆ่าได้ยามไม่ได้ว่านั่นน่ะ
อันใดที่มันเป็นความทุกข์ มันคิดกันอยู่จั่งซั้นแหละบัดเจ้าของติดคุกบัดนี้
บ่ได้ติดตาย ยิงเจ้าของตายล่ะ
บัดนี้ก็ ผู้อยู่ทางหลังพี้บัดลูกเต้าจักสิอยู่จั่งใด
ม่วนกุ๊บเนาะ
บ่ได้คิดมาฮอดพี่ ถ้ามันคิดมาฮอดพี่มันบ่เฮ็ด เขาบ่ได้หน้าตาดีคือเฮาเนี่ยเขาสิหาใส่ก็ได้
แม่นบอกอีหยังก็เห็นใจผู้หน้าตาบ่ดีนะ
เอามัน <laughs>
บอกอีหยังก็เห็นใจผู้หน้าตาบ่ดีเนี่ย
เขามันหน้าตาดีนะหาใส่ก็ได้อะ
มันบ่ได้เกี่ยวกับหน้าตาหรอกมันเกี่ยวกับลีลา
เอาเตี้ย
ก็
แสดงว่ามัน
บว กกันหลายๆอย่างล่ะ
ลีลามันบ่ดีเขาจึงหนีจากมัน
แล้วก็ประกวดสารพันก็ยังมีคะแนนเรียบร้อยคะแนนชุดสวยเนาะก็มีคะแนนเสียงดีคะแนนเนี่ยดี แต่สิเป็นทั้งผู้ให้ทั้ง บทบาทบ่ดี ว่าไงก็ ยัง
บ่ถนัดปานใดเรื่อง
บ่เสีย
<laughs>
แนะนำผู้หน้าตาบ่ดีเฮ็ดจังไดจังสิมีเสน่ห์แหน่
คุณ
ผู้ชำนาญการพิเศษเนี่ย
บ่ต้องพุ่นก็บ่สู้ทางพี่เด้เขาว่า
แม่นเพีย
ทางไหนอะ
ผู้อยู่กลาง
ดูว่าบางอันดูก็อยู่ห้วย
<laughs>
ขับรถระวังขนาดเลย
หือ
ไปไสมาไส
เป็นหยังล่ะ ระวังหยัง
ย้านเหยียบลูกเจ้าของ
<laughs>
ว่าบรรลุไก
ไปไสก็ได้
ตอนนั้นเปิดซุ้มบอก แตกกันแตกผู้เล่นความถนนเลย
ชื่อเสียงลือนามเลย
โอ้ ต่างว่า
มื้อเช้านี้มาอุบลผ่านนั่นวารินมาระวังขนาดนั้นดีๆเด้อเหยียบขับดีๆเด้อตะโกนบอกโชเฟอร์
ว่าสิว่าอยู่เด้ คันมุกใหม่นี่ว่าสิว่าที่ล่ะอันมีคนมาให้แถมสมบัติวิ่นๆหน้าเวทีนะแม่นแหน่ มีแต่ลูกเจ้าของ แต่เป็นลูกเจ้าของผู้เดียวก็เป็นผู้บ้านแล้วมาแถมสมบัติอีกก็ได้เก็บหลายก็บ่ลำไฟใส่อยู่ มันจะมีแต่น้องเจ้าของมาอยู่หน้าน่ะผู้นั้นก็ลูกเมีย
ย่างโอ้ยย่างรอไว้ย่างอย่างนี้ย่างรอต้นก่อนลำอยู่ของนี่
ลองเบิ่ง
ทำกูจะได้ทำนองดีบ่ซั่นเนี่ยยังบ่ทันเข้ายังเป็นเขินๆอยู่
ลองเบิ่ง
เอาท่อนหัวมันเนี่ยแม่นมา เนาะนางว่าบ่เรื่องเงินแหละมันของหายากมันอึดมันอยากหาอะไรอีกก็บ่มี หาอะไรอีกก็บ่มี แต่ไปซื้ออีหยัง ว่าโอ้ยว่า แต่ไปซื้ออีหยังก็บ่รวยนำหมู่แต่ผู้เขางังเขาบ่มีวาสนาเขาดีหุ่นเขาตรง
มันก็บ่พอยังเขียนแตกมุ้งไปรถบัส
คักแล้วเว้ย
เอากินแต่ละคำเนี่ยก็มีหมดเลย
โอ้
ท่านในเคลียร์เขาไปเบิ่งกัน ไปรถไปนะ เดี๋ยวยายเบอร์ว่าเขาเลย มันต้องเขาไปเบิ่ง
ก็สไตล์เขาละข้อยก็เห็นเราเล่นอยู่แซ่บก็ได้แซ่บก็มาอยู่นำกันกับข่อยอยู่ผู้ไทยก็บ่ปานใด แซ่บก็ดี เขาก็ไปสไตล์เราน่ะ
เรื่องเขาก็
โอ้ยทุกข่อยเล่นกับพ่อใหญ่เสิร์ชนี่ กับพ่อใหญ่เสิร์ชนี่ปีปากกระป๋องน่ะ ข่อยเปิดตัวปากกระป๋องเนาะข่อยเป็นผู้เปิดตัวปากกระป๋องกับขอดบักขอดเป็นผู้ลากปากกระป๋อง
อืม
บัดนี้ข่อยดึงคนเฮจาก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  ข่อยแต่งตัวห่างๆขึ้นห้อยปลากระป๋องเนาะเขาใส่รถลากออกไปแบบที่นี่ ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปให้ไปไหนซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องแล้วมันดีมองใดบ่ขอดสิทำปลากระป๋องแล้วมันดีมองใดเขาบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโลด
อืม อืมอืม
ปกติคือดิกปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปให้ไปไหนซื้อปลากระป๋องพอถามอีกปลากระป๋องแล้วมันดีมองใด ปลากระป๋องแล้วมันดีมองใด มึงกับเบิ่งผู้ขายเป็นแต่แซ่บบ่ล่ะ ใช้กระโปรงอย่างเนียนไหม
ปลากระป๋องนั้นมันดีหม้องใดผู้ใดรับบ่ได้ก็ตายโลดเด้อสูว่าซั่นดอก
ไปยังไงก็ห้วย
จ้า
คน
จ้า
แต่ว่าหัว
จ้า
แต่ลงมาไปก็ส่วนกันไปเบิ่งหมอลำมาที่นี่
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ
เอาว่าเบิ่งหมอลำ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนกันไปหาเสริมเย็นนะว่า